ผู้ใดอยากได้เอาไปตำบักหุ่งได้จ้าเก็บเลยจ้าพุ่นน่ะบักเขือเทศ หลายคักจ้าบักเขือเทศ อันนี้ก็สิเป็นบ้านเฮาบริเวณบ้านเฮาเนาะสวนผักของเฮาเนาะจ้ะสวนผักหลายหลายบักเขือเทศก็ดกดกจ้ะแล้วก็บักเขือเทศช่วงนี้กำลังสิสุกเนาะจ้ะเนาะ บักเขือเทศสวนผักของเฮาเนาะจ้ะสวนผักหลายหลายบักเขือเทศก็ดกดกจ้ะแล้วก็บักเขือเทศช่วงนี้กำลังสิสุกเนาะจ้ะเนาะ บักเขือเทศ คุณนะจ้ะไก่ เฮ็ดจั่งใดบัดทีนี้ จักหน่อยก็สิเอิ้นหมู่มากินพุ่นน่ะผักชีงามงามผักชีอันนี้รอบที่ห้าแล้วเด้อจ้ะผักชีงามคัก เสร็จแล้วมีความสุขกันสองคนนี่ล่ะจ้าบ่มีหยังดอกจ้า เบิ่งเอาโลด บ่มีหยังแต่ละมื้อ เบิ่งหน่วยบักถั่วมันสิออกสีม่วงๆเด้อจ้ะบักถั่วอยู่นี่ หลายหลายจ้ะถั่ว นี่ผักกาดเด้อจ้ะผักกาดเลี้ยง งัวเด้อจ้ะ สิบริเวณเลี้ยงงัวเด้อจ้ะนี่แม่นเบิดจ้ะนี่ก็บริเวณบ้านเฮาเนาะจ้ะเนาะ เบิ่งเอาโลดหลายคักหลายแน่ กำลังหลายคักจ้ะมะเขือเทศก็หลายของก็หลาย เบิ่งเอา ดกคักดกแน่จ้ะพู้นน่ะ แบบหน่วยแบบ บ่รู้ว่าสิบอกว่าจั่งใดมันหลายคักหลายแน่พู้นน่ะ เก็บเอาจ้าสองคน เอามาแม่แม่จ้ะพู้นน่ะ เบิ่งแหน่ นี่ก็บ้านเฮาติดทางหลวงเด้อจ้ะทางดินน่ะ นี่ก็มี บักเขือเทศนี่เบี้ยมันเฮาบ่ได้ ซื้อเด้อจ้าบักเขือเทศ พู้นนะจ้าบักเขือเทศก็กำลังสิไก่จ้ะ หม้องเลี้ยงไก่เลี้ยงเนาะสารพัดล่ะจ้า นี่ก็ย่างพู้น หลายหม้องหลายทางไปแล้วสามีก็ได้กำลังหลายคักจ้ะบักเขือเทศก็หลายของก็หลาย เบิ่งเอา วันนี้เรา มา เก็บผักชีนะจ๊ะเด้อมาจ้ามาเก็บผักชีนำกันเด้อจ้ะเด้อ พู้นน่ะจ้ะไก่ ย่างเบิดมื้อ บ่อยู่ซื่อๆดอกจ้ะย่างอยู่จั่งซี้ล่ะเบิดมื้อ ก็สิย่างแบบนี้ล่ะจ้ะ คือว่าล่ะเนาะก็ต้องเฮ็ด นี่ก็ชอบลงรถจ้า หม้องเลี้ยงไก่เด้อบาดนี้แม่พาเขามาเบิ่งหม้องเลี้ยงจ้ะ ถั่วพุ่มนะจ๊ะเนาะ มีบักถั่วพุ่มไก่จ้ะ หม้องเลี้ยงไก่เลี้ยงเนาะสารพัดล่ะจ้ะ ดกคักดกแน่จ้ะ พุ้นล่ะ แบบหน่วยแบบ บ่รู้ว่าสิบอกว่าจั่งใด มันหลายคักหลายแน่พุ้นล่ะ เก็บเอาจ้า เบิ่งหน่วยบักถั่ว มันสิออกสีม่วงๆ เด้อจ้ะ บักถั่วอยู่นี่ หลายหลายจ้ะ ถั่ว นี่ผักกาดเด้อจ้ะ ผักกาดนี่บ่ได้ธรรมดาเด้อจ้ะ อยู่ซื่อๆ ก็บ่เป็นจ้ะ อยู่นำกันมา 10 กว่าปีก็ได้จั่งซี้ล่ะ ลาวเป็นคนจั่งซี้ ลาวบ่อยู่ซื่อๆ ลาวมักเฮ็ด ย่างเบิดมื้อ บ่อยู่ซื่อๆ ดอกจ้ะ ย่างอยู่จั่งซี้ล่ะเบิดมื้อ สิย่างแบบนี้ล่ะจ้ะ คือว่าล่ะเนาะ ต้องเฮ็ดให้ล่ะ ย่างพู้น หลายหม่องหลายทางไปแล้ว สามีก็ได้รถจ้ะ หลายคักหลายแน่ เพิ่นสิกินเบิดหั้นนี่ เอิ้นไทบ้านมาเอาก็บ่เบิดเด้อ มันหลายคักจ้ะ หลายหลายจ้ะ ต้นบักเขือเทศนี่ สวนผักของเฮานะจ้ะ สวนผักหลายหลาย บักเขือเทศก็ดกดกจ้ะ แล้วก็บักเขือเทศช่วงนี้กำลังสิสุกเนาะจ้ะเนาะ บักเขือเทศอะ ถั่วพุ่มเนาะจ้ะเนาะ มีบักถั่วพุ่ม มีบักเขือเทศพุ้นนะจ้ะ เบิ่งบักถั่วพุ่มเนาะจ้ะเนาะ โอ้ย หลายคักจ้ะ ถั่วพุ่ม มีไก่ ก็สิเลี้ยงงัวเพิ่ม คอกที่สิเฮ็ดเนาะจ้ะ นี่ก็ชอบลงรถจ้า หม่องเลี้ยงไก่เด้อบาดนี้ แม่พาเขามาเบิ่งหม่องเลี้ยงจ้ะ ถั่วพุ่มเนาะจ้ะเนาะ มีบักถั่วพุ่ม บ่ได้ธรรมดาเด้อจ้ะ อยู่ซื่อๆ ก็บ่เป็นจ้ะ อยู่นำกันมา 10 กว่าปีก็ได้จั่งซี้ล่ะ ลาวเป็นคนจั่งซี้ ลาวบ่อยู่ซื่อๆ ลาวมักเฮ็ด นี่ก็ชอบลงรถจ้า หม่องเลี้ยงไก่เด้อบาดนี้ แม่พาเขามาเบิ่งหม่องเลี้ยง กำลังหลายคักจ้ะ บักเขือเทศก็หลาย ของก็หลาย เบิ่งเอาไก่จ้ะ หม่องเลี้ยงไก่เลี้ยงเนาะ สารพัดละจ้ะ นี่ล่ะมีความสุขกันสองคนนี่ล่ะจ้า บ่มีหยังดอกจ้า เบิ่งเอาโลด บ่มีหยังแต่ละมื้อ บ่มีผู้ใดซอยเด้ อยู่กันสองคนก็ต้องเฮ็ดจ้ะ เฮ็ดไปสนุกเนาะ ม่วนเนาะจ้ะเนาะ พู้น กำลังหลายคักจ้ะ บักเขือเทศก็หลาย ของก็หลาย เบิ่งเอา บ่ได้ธรรมดาเด้อจ้ะ อยู่ซื่อๆ ก็บ่เป็นจ้ะ อยู่นำกันมา 10 กว่าปีก็ได้จั่งซี้ล่ะ ลาวเป็นคนจั่งซี้ ลาวบ่อยู่ซื่อๆ ลาวมักเฮ็ด นี่ล่ะมีความสุขกันสองคนนี่ล่ะจ้า บ่มีหยังดอกจ้า เบิ่งเอาโลด บ่มีหยังแต่ละมื้อของจ้ะ อากาศดีดีจ้ะมื้อนี้ คุณสามีมาแล้ว นี่พากันอ้อมฮั้วสองคนนี่ล่ะจ้ะ เฮ็ดจั่งใดบัดทีนี้ จักหน่อยก็สิเอิ้นหมู่มากินพู้นล่ะ ผักชีงามงาม ผักชี อันนี้รอบที่ห้าแล้วเด้อจ้ะ ผักชีงามคัก สิย่างเบิดมื้อ บ่อยู่ซื่อๆดอกจ้ะ ย่างอยู่จั่งซี้ล่ะเบิดมื้อ สิย่างแบบนี้ล่ะจ้ะ คือว่าล่ะเนาะ ต้องเฮ็ดจ้ะ ถั่วพุ่มเนาะจ้ะเนาะ มีบักถั่วพุ่ม พู้นน่ะจ้ะ ไก่ พู้นน่ะจ้ะ ไก่ ได้เอาไว้ถ้าไปแกงอ่อมเนาะจ้ะเนาะ ผักชี พู้นล่ะ หลายคักหลายแน่จ้ะ เบิ่งหน่วยบักถั่ว มันสิออกสีม่วงๆเด้อจ้ะ บักถั่วอยู่นี่ หลายหลายจ้ะ บักถั่ว นี่ผักกาดเด้อจ้ะ ผักกาดนี่กำลังหลายคักจ้ะ มะเขือเทศก็หลาย ของก็หลาย เบิ่งเอาหินน่ะ นี่ก็มีบักเขือเทศนี่ เบี้ยมันเฮาบ่ได้อันซื้อเด้อจ้ะ บักเขือเทศ พู้นนะจ้ะ บักเขือเทศก็กำลัง บ่ได้ธรรมดาเด้อจ้ะ อยู่ซื่อๆก็บ่เป็นจ้ะ อยู่นำกันมา 10 กว่าปีก็ได้จั่งซี้ล่ะ ลาวเป็นคนจั่งซี้ ลาวบ่อยู่ซื่อๆ ลาวมักเฮ็ด พู้นนะจ้ะ ไก่ ย่างเบิดมื้อ บ่อยู่ซื่อๆดอกจ้ะ ย่างอยู่จั่งซี้ล่ะเบิดมื้อ สิย่างแบบนี้ล่ะจ้ะ คือว่าล่ะเนาะ ต้องเฮ็ดจ้ะ ถั่วพุ่มเนาะจ้ะเนาะ มีบักถั่วพุ่ม นี่ล่ะ มีความสุขกันสองคนนี่ล่ะจ้า บ่มีหยังดอกจ้า เบิ่งเอาโลด บ่มีหยังแต่ละมื้อ กำลังหลายคักจ้ะ มะเขือเทศก็หลาย ของก็หลาย เบิ่งเอา บริเวณบ้านพู้นล่ะ กว้างขวางจ้า บริเวณบ้านนี่กว้างอีหลีจ้า กว้างขวาง แล้วก็นี่สามีจั่งซี้ล่ะจ้า ชีวิตเนาะจ้ะเนาะ เฮาก็บ่มีอิหยังมากมาย มีแต่นี่ล่ะจ้า ดูแลกันไปเนาะจ้า อยู่ซอย วันนี้เรามาเก็บผักชีนะจ๊ะเด้อ มาจ้า มาเก็บผักชีนำกันเด้อจ้ะเด้อ ดกคักดกแน่จ้ะ พู้นล่ะ แบบหน่วยแบบ บ่รู้ว่าสิบอกว่าจั่งใด มันหลายคักหลายแน่พู้นล่ะ เก็บเอาจ้า กำลังหลายคักจ้ะ มะเขือเทศก็หลาย ของก็หลาย เบิ่งเอา กำลังสิสุก ของก็หลายหลายจ้ะ เบิ่งแหน่ ของพู้นน่ะ มีทุกอย่าง ผักอีตู่ นี่บักถั่วเด้อจ้ะเนาะ บัดนี้บักถั่วพุ่มบ้านเฮานี่ล่ะ เลี้ยงงัวเด้อจ้ะ สิบริเวณเลี้ยงงัวเด้อจ้ะ นี่แม่นเบิดจ้ะ นี่ก็บริเวณบ้านเฮาเนาะจ้ะเนาะ เบิ่งเอาโลด หลายคักหลายแน่ ก็ย่างพู้น หลายหม่องหลายทางไปแล้ว สามีก็ได้ก็ย่างพู้น หลายหม่องหลายทางไปแล้วสามีก็ได้กำลังสิสุกของก็หลายหลายจ้ะ เบิ่งแหน่คนนะมีทุกอย่างผักอีตู่นี่บักถั่วเด้อจ้ะเนาะบัดนี้บักถั่วพุ่มบ้านเฮานี่ล่ะบ่ได้ธรรมดาเด้อจ้ะอยู่ซื่อๆก็บ่เป็นจ้ะ นำกันอยู่นำกันมา10 กว่าปีก็ได้จั่งซี้ล่ะเลาเป็นคนจั่งซี้ เลาบ่อยู่ซื่อๆเลามักเฮ็ด บ่ได้ธรรมดาเด้อจ้ะอยู่ซื่อๆก็บ่เป็นจ้ะ นำกันอยู่นำกันมา10 กว่าปีก็ได้จั่งซี้ล่ะเลาเป็นคนจั่งซี้ เลาบ่อยู่ซื่อๆเลามักเฮ็ด จั่งซี้ล่ะจ้าชีวิตเนาะจ้ะเนาะ เฮาก็บ่มีอิหยังมากมาย มีแต่นี่ล่ะจ้ะ ดูแลกันไปเนาะจ้ะ อยู่ ก็สิดึงเนาะจ้ะดึงให้มันตรงโอ้โอ้โอ้ล้มพู้น มีไก่ ก็สิเลี้ยงงัวเพิ่ม คอกที่สิเฮ็ดเนาะจ้ะ ผู้ใดอยากได้เอาไปตำบักหุ่งเด้อจ้ะเก็บเลยจ้าพุ่นน่ะบักเขือเทศ หลายคักจ้ะบักเขือเทศ อันนี้ก็สิเป็นบ้านเฮาบริเวณบ้านเฮาเนาะ ผักชี มีบักเขือเทศ มีผักชี มีผักกาดเนาะจ้ะเนาะเนี่ยคือ ก็สิ